มือเอวาดูสิ
ฟุ้งฟิ้งมากมือเอวาฟุ้งฟิ้งมากไหนให้เขาดูดิมือฟุ้งฟิ้งเป็นยังไงพูดสิมือเอวา
เอวาจับ
ฟุ้ง
เมื่อกี้มือเอวาจับเมื่อกี้ว่ามือจับอันนี้นะ
ก็เลยฟุ้งฟิ้ง
แล้วก็เลย
ฟุ้งฟิ้งพูดเขาบอกเขาสิมือเอวาอะไร
มือ
หนึ่งมาหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะเอวาจะมาแกะกล่องเซอร์ไพรส์ กล่องเซอร์ไพรส์นี้ไม่กล่องเซอร์ไพรส์นี้หนักมากเลยนะคะ
ยกดูสิมันเป็นอะไรนะ
ไหนที่ใส่
พูดเสียงดังๆด้วยอันนี้คือให้พี่โมดู
เซอร์ไพรส์
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาแกะของขวัญของพี่ดาที่ส่งมาให้ครอบครัวหุยพิทักษ์เนาะพี่ดานี่เป็นคนหนึ่งที่ส่งของมาให้กินตลอดรอบนี้เพิ่นก็ส่งมาให้
ดูเอวานี่ค่ะ
กินเนาะก็เลยให้น้องเอวามาเปิดกล่องเซอร์ไพรส์ว่าข้างในจะเป็นอะไรโอเครอลุ้นกันเลยโอเคค่ะแกะ
ดูนี่เพื่อนๆดูเอวาสักลาย ที สักลาย
เพื่อนๆคะดูเอวาสักลายสวยไหมถามสิ
นี่ค่ะ
มีรูปอะไรบ้าง
มีน้องมีกับมีเส้นยาวๆกับมี
มีเพชรด้วยนะคะ
พี่โบคงนี้เดี๋ยวโบจะแต่งหน้าพี่โบนะ
สวัสดี โอเคค่ะ อันนี้มีอะไรบ้างคะ
นี่ นี่เป็นอย่างนี้นึงก็ได้
ทำไมว่ามีเยอะจังเลย
มีที่ปัดแก้
ใครซื้อให้คะ
ม ที่ปัดแก้มอย่างนี้
เหรอคะ
ที่ปัดแก้มอย่างนี้ มีที่ปัดเอามือปัดจิ้มอย่างนี้
ไหนโชว์สิ โชว์สิ
เดี๋ยวอันนี้ก็เอาอันนี้พับจะพับอย่างนี้นะ
โชว์สิมันเป็นยังไง
นี่คืออบมันคือทาแป้งลูกหมาน่ารัก
โอเคค่ะเดี๋ยวไป ไปมาแล้วนะคะเดี๋ยวเอวาเก็บ
แบบนี้ เอ้าอันนั้นไม่ใช่มีดนะ
เอาเอามันมันคืออะไรคะ
คือไก่มันคือ
กัน
การไก่
กันไกรค่ะป้าจะตัดให้เอวานะ
ตัวรู้ไหมคืออะไร
เอเอวาคิดว่าเป็นอะไร
ไม่รู้
ให้เดาให้เดา เดาดูสิ
เออ
นี่นะคะ
เดี๋ยวว่าเราแกะสูตร
เอวาตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นมากไหม ขอบคุณป้าดาด้วยค่ะขอบคุณป้าดามากเลยนะคะ
คุณค่ะ
ส่งมาให้เอวาอีกนะคะ เสร็จแล้วค่ะเบบี หนึ่ง
และ
ว้าว
คืออะไร
มันเป็นขนมค่ะบอกให้เขาดูด้วยให้เขาดูด้วย
ขนม
ไหนไหนไหนให้พี่โบดูมันคือเป็นขนมอย่างนี้ค่ะพูดสิ
มันคือขนมเป็นอย่างนี้
มันมีกี่ห่อคะ
สาม
ไหนสามแล้วก็ สี่ค่ะนับด้วยสิลูก ห้าค่ะ หกค่ะ หมดหรือยังให้เขาดูสิ หมดหรือยัง มันหมดหรือยังเนี่ย ไหน ดูสิ
นี่คือ นี่
หมดแล้วนะคะ ก็มันเป็นขนมแบบนี้ค่ะ
ของเอวาไม่ใช่
อะไรอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอบคุณป้าดาก่อน ขอบคุณป้าดามากเลยนะคะ ที่รอบก่อนตัดชุดสวยๆให้น้องเอวา รอบนี้ก็ส่งขนมให้น้องเอวาด้วยเนาะ เอวาจะทำอะไรคะ แต่งหน้าป้าอายเหรอ มานี่ค่ะ น้องโบเอาแต่งหน้าค่ะ มา
เลย
พูดด้วยสิ พูดด้วยสิ มันสีอันนี้สีชมพูหรืออะไร เอวาก็พูดสิลูก
สีชมพู ค่ะ เป็นภูตา เอาไว้ทาตาเลยนะ
เอาไว้ทาตาค่ะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปของเอวากับป้าอายมาเปิดกล่องเซอร์ไพรส์จากป้าดา แล้วก็เอวาจะแต่งหน้าให้ป้าอายนะคะ ใช่ไหมคะลูก มีสีอะไรบ้างคะ ไหนให้เพื่อนดู เพื่อนเพื่อนดูสิคะ ไหนคะ
สีม่วง สีม่วงค่ะ
โอเคค่ะ
สีชมพูค่ะ
โอเคค่ะ
สีสีอะไรก็ไม่รู้วันนี้ว่ะ
สีชมพู
สีส้มค่ะ
อืม
ค่ะ โอเค เร็วๆ แต่งให้ป้าอายด้วยค่ะ โอเค
เอาสีไหน
ไปเอาสีชมพูค่ะ เอาลุก ลุก ลุก ลุกค่ะ ลุกขึ้น ทาตาสิลูก ใครอยากให้เอวาแต่งหน้ามาหาได้นะคะ ที่ไหนคะ มาหาเอวาที่ไหนคะ
ไม่รู้
ที่บ้านเอวาค่ะ มาค่ะ
เยอะเกิน
เอวาเฮ็ดจบเจือ
ข้างบนด้วย
บัวไหม บัวไหม ไม่บัวเหรอ บัวไหม หนึ่งสอง โอเค สวย โอเค งามเลยโบ <laughs> เพื่อนเพื่อนคะป้าอายสวยไหมคะ ถามสิ ถามดิ
คือเพื่อตาสวยไหมคะ
ถ้าสวยเดี๋ยวจะเอวาจะแต่งให้ทุกวันเลย
มันติดไม่ได้หรอกค่ะทำอย่างนี้ พี่โบมันนี่มาแต่งหน้าให้
อย่าเพิ่งแล้วฟุ้งฟิ้งแล้วเอาแนวฟุ้งฟิ้งเอามาทาป้าอายด้วยเหมือนเอวาเนี่ย เอวาทาฟุ้งฟิ้งเอามาทาป้าอายด้วยสิ พูดเสียงดังๆ
สีส้มสี สีชมพู สีไว้กับสีบลู
โอเค สีไวท์แล้วก็สีบลูค่ะป้าอายขอสีเอ่อสีบลูค่ะ ทาที่ไหนที่ตาเหรอคะ
ไม่ใช่
ตรงไหนคะ
ตรงแก้ม ทา ทา ผสมกันเลย
<laughs> สวยใช่ไหมพี่โบ <laughs> สวยไหมพี่โบป้าป้าอายไปตลาดแบบนี้ได้ไหมคะ
ได้
ไม่ใช่สีน้ำค่ะ
เออมันเป็นฟุ้งฟิงไงพี่โบ
ไม่ใช่ละเอาสีส้มด้วยเนี่ย
ทำไมทาข้างเดียวอ่ะลูก
ทาสองข้าง
เอาสีชมพู เอาสีชมพู
ถามดิเพื่อนๆคะ ถามดิ
เป็นเพื่อน ตาอาสวยไหมคะมันคือ
มันถึงตาเหรอลูก
ไม่เป็นไร
เออ ไม่เป็นไร มันสวยยังไหน ไหนบอกเพื่อนๆสิ ถามเพื่อนๆสิ เอวาถามเพื่อนๆก่อนเดี๋ยวค่อย
มีฟุ้งฟิ้ง
ฟุ้งฟิ้ง เออ ไหนถามเพื่อนๆสิ ลุกๆบอกให้ดูหน่อยว่าเอวาทาอะไรให้ป้าอายบ้าง
ทาลิปสติกกับทาฟุ้งฟิ้งให้ป้าอาย ทา กาให้ป้าอาย
โอเค โอเคค่ะ สำหรับวันนี้เอวากับละ
อ้าวก็ยังไม่ได้ทาแป้งนี่เลย
เออ ทาแป้งก่อนค่ะ อย่าเพิ่งลานะคะ
คุณได้แล้ว
เร็วๆไปจะไปรีวิวห้องเช่าเนี่ย
ยาก เนี่ย
โอเค
ทาแป้งก่อน
มาค่ะ
เอาตรงนี้ไม่มีเลย
ไม่มีอะไรคะ
ไม่มีอะไรเลย
ขอลาก่อนได้ไหม
ยัง
ทำไมคะ ทำไมคะ
ขยับเลย
ขยับหมดเลยเหรอ โอเค สำหรับคลิปนี้ ป้ากับเอวาก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ไปนะ ไปได้ยัง
แล้ว
อายสวยไหมคะ
ตาสวย
ไหนไหนเอวาบอกดิว่าอันนี้เอวาทำตรงไหนบ้าง ลูกลูกบอกดิ ลูกบอกเขาว่ามีอะไร
ดูเอวานี่แต่งหน้าเองคนเดียวเลย
<laughs> เอวาสวยไหมเอวาแต่งหน้าคนเดียวเลย แล้วก็เอวาสักลายด้วยนะคะ ไปขออนุญาตไปปะ
นี่ ยัง มาหวีผมก่อน
ไหนส่องกระจกสิ เอวาส่องกระจกสิ ว้าว
ไปมีผม
เดี๋ยวไม่รู้
แล้ว
ถามเพื่อนๆสิฟุ้งฟิ้งไหมคะ
เพื่อเสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณป้าดามากเลยนะคะสำหรับขนมอร่อยอร่อยค่ะ
เอ้า เอ้า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ขออนุญาตไปก่อนนะคะ
เนี่ย จะให้ว่าอาถือ
โอเคเดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่เนาะสำหรับวันนี้เอวากับป้าอายขออนุญาตไปก่อนนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ หลังจากน้องเอวาแต่งหน้าให้ลายต่อไปนะคะอันนี้เป็นลายต่อไปค่ะ
เมมไม่ได้
ถึงใจเธอ กินโบอร่อยไหมคะ
ทำไมของพี่เกดเลอะกว่าเพื่อนนะลูก ฮะ
เอาทิชชู่มาสิ
เอาทิช
อะไรนะคะ
จะเอาทิชชู่จะเอาทิชชู่มาเช็ดพี่เกด
ชู่มาสิ
โอ้ยมันไม่มีอ่ะเอามาเอาเดี๋ยวแม่หาให้
อร่อยไหมลูก
ทาฟุ้งฟิงด้วยสิ
กินทีไรก็ยังอร่อยเนาะรอบก่อนก็กินจนหมดเนาะ
อะไร
แต่รอบนี้ก็มีหก หกอันใช่ไหมเดี๋ยวไปให้แม่น้องโบหนึ่ง ไปเอาไปให้แม่ไปขึ้นรถ
อันนี้คืออะไรอะวะ
ไปเยอะ เยอะ ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่แหละ
เอาใส่เรา
บ่มี
ปอนี่เด้ โอ้ยเบรกไม่ได้ลูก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 
โอ้ยนายนายนาย เอฟ ซี นะอายส่งมาให้
ส่งอะไรคะ เอาแม่พักแม่
อันนี้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ของฝาก เอาพักแม่
ขนม เอฟ ซี ฝากมาให้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ